เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิว รถเข้าใหม่นะครับลูกค้านะเป็นรถสไตล์ cafe racer นะฮะเป็นรุ่น ROYALENFIELD INTERCEPTOR 650 ครับลูกค้า คันนี้คือแต่งจัดทรงมาทั้งคันเลยโคตรสวยเลยนะฮะอย่างแรกเลยชุดสีตัวรถนะครับลูกค้านะเป็นสีดำเงาสวยๆกริบๆแบบนี้เลย แล้วก็คันนี้ได้ชุดแฮนด์แต่งมาด้วยนะครับผมนะแล้วก็กระตุก ตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับผมนะมีปลอกแฮนด์แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงปลอกตรงนี้เลย ตรงที่อุดตรงนี้นะฮะสวยๆเลยนะฮะแล้วก็กระจกแต่งมาให้นะครับลูกค้าเครื่องยนต์เดิมๆแห้งๆเลยนะฮะได้มาถึง 2 สูบเลย ท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะครับออก 2 นะสวยๆเลยนะครับเบาะแต่งตัดท้ายทำท้ายยูมาให้ครับลูกค้าคันนี้ทรงสวยทรงเฟี้ยวมากเลยนะฮะไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ไฟหน้า LED นะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกติเลย นี่นะฮะล้อก็ทำมานะล้อสีดำซี่ลวดสีเงินนะฮะแล้วก็ดุมสีทองนะครับผมโคตรสวยโคตรเท่เลย คันนี้นะฮะบอกเลยว่าย้ายเรือนไมล์มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมนะคันนี้เรือนไมล์ไม่เยอะเลยครับเลขไมล์ไม่เยอะเลยครับลูกค้าเลขไมล์นะอยู่ที่ 25,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ โหสตาร์ทง่ายๆ เครื่องแน่น ๆ เลยนะฮะ รถทรงสวยมากๆนะ รีบมาจับมาจองกันนะครับผม รุ่นนี้คันนี้ทรงนี้มีเข้ามาแค่ลำเดียวนะ และนานๆมาทีด้วยนะครับลูกค้า เสียงคำรามจัดเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับ หากใครสนใจนะ ช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ